รถในรุ่นซึ่ง พันหกร้อยซีซี ร้อยห้าสิบแรงม้าขึ้นไปนี่ไม่ต่ำกว่าร้อยเก้าสิบ
นี่อยู่คนละรอบนะฮะที่ไล่จี้นี่คนละรอบนะฮะ
ฉะนั้น
ออกกำลังนิดหน่อย กับ แชมป์เกรียงไกรดูครับ
บางท่านจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมรถแข่งแต่ละคันนี่เวลาทำ เอ่อเพียงแต่ ร้อยนิดหน่อยเท่านั้นเองร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ แต่ความจริงแล้ว top speed จริงๆเขาจะต้องขึ้นถึงเกือบสองร้อยนะฮะ
ครับเอ่อผู้ให้เสียงประกอบ ในครั้งนี้นะครับผมดุสิตลิมมัทุรสกุล
ครับผมพิทักษ์ปราดเปรื่องครับ
ชัดชัยชัยวันครับ ครับมินิก็ยังต่อกรไปเรื่อยๆนะครับเป็นคันเดียวในสนาม <laughs> ซึ่ง มาจากทางยุโรปด้วยไม่ใช่ยุโรปครับอังกฤษแล้วครับ นะ
คุณรัชเชนมุสิกธรรมนะฮะเบอร์สิบเอ็ดพยายามไล่คุณเกรียงไกรนันทลักษณ์ครับสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมวันนี้หนาตาพอสมควรครับ
วันนั้นนี่นะครับอากาศนี่ก็อยู่ในขั้นที่เรียกว่าสดชื่นสบายนะฮะ ก็จะมี ร้อนๆนิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในวิสัยที่จะยืนไปเชียร์แข่งรถได้โดยไม่ เอ่อไม่ต้องเช็ดเหงื่อกันเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะถ้ารถแข่งมันเอ่อกระชับกันขนาดนี้แล้วก็ ผมว่าร้อนขนาดร้อนก็ผู้ชมก็ต้อง ต้องชมกันครับ นี่ฮะ ถ้าจะแซงกันในโค้งตรงนั้นนี่นะครับ มีโอกาสเสียหลักได้มาก มีโอกาสได้เสียหลักได้มากนะฮะ แก เทเข้าไปนะอย่างนี้เขาเรียกว่าเทเข้าไปทั้ง
ครับสไตล์การขับของคุณเกรียงไกรนี่เอ่อเทียบกับชาวต่างประเทศนี่ผมคิดว่าหนักใจพอสมควรทีเดียวครับฝีไม้ลายมือในการควบคุมรถของเขาเป็นไปเอ่อ ผมคิดว่าเป็นมันเป็นพรสวรรค์ของตัวเขานะครับคุณดุสิตครับ
ครับเออเกรียงไกรนี่เท่าที่เราทราบนะครับสร้างชื่อเสียงมาจากการแข่งโคการ์ดนะครับ ลักษณะการเข้าโค้งเอ่อจะได้รับการเอ่อได้รับอิทธิพลจากการแข่งโคการ์ดมาค่อนข้างสูงนะครับจะสังเกตได้
ดูครับ มัน มันเป็นการแข่งที่ ฝีมือทุกคนเนี่ยจะต้องออกมาใช้นะครับไม่ว่าจะเอาประสบการณ์มาจากถนนหลวงสนามแข่ง หรือว่าในไร่ส้มในไร่สวนของตัวเองนะครับมันใช้ได้ทั้งนั้น นะฮะ ประสบการณ์บวกกับความ สามารถอีกหลายๆอย่างนะฮะ
รถก็มีส่วนสำคัญมากนะครับอาจารย์ฮะ
การแข่งรถนี่มันเป็นเทคนิคอันสูงสุดของมนุษย์นะฮะ มนุษย์นี่ จะต้องแข็ง เครื่องยนต์จะต้องแกร่งนะฮะมันเป็นว่าคล้ายๆกับว่า man and machine
เป็น ครับ
นะฮะ
ครับฟิตพร้อมซ้อมถึง
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ครับอ้าวมีปัญหาซะแล้วครับเบอร์สิบเอ็ดครับกำลังมันๆเอ่อ
เบอร์สิบเอ็ดผู้ขับนี่คือคุณรัชเชนมูสิกธรรมนะครับ
ครับ
โตโยต้าจากทีมแพ็กสปีดครับเข้าพิทไปแล้ว
บางคันน่าเสียดายครับ ไปเสียแค่เล็กๆน้อยๆนะฮะ สายพานหลุดโอ้โหน็อตในตัวถ่าย
นี่เอ่อคันนี้
คลายบ้างอะไรเนี่ยฮะ เราจะเห็นสังเกตนะฮะ ตามโค้งตามอะไรต่างๆนี่จะเห็นรถแข่งซึ่งจอดเรียงรายกันอยู่นะซึ่งเสียแล้วนะครับนั่นนะฮะ
เอ่อสนามนี้เอ่อรุ่นนี้นะครับเอ่อสตาร์เลตรู้สึกจะแรงแรงเกือบทุกคันนะครับ จะเห็นได้ว่าของคุณประเสริฐอภิปุญญาหมายเลขห้าสิบเก้าคุณของคุณสมชัยเจริญกิจนภาหมายเลขสิบ แล้วก็ของคุณเกรียงไกรหมายเลขเก้าซึ่งเห็นอยู่ในจอทีวีขณะนี้นะครับเป็นคันนำอยู่แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังชิงที่หนึ่งที่สองเอ่อทันโทษกันที่สองที่สามระหว่างคุณ ประเสริฐพิปุญญากับคุณสมชัยเจริญกิจนภานะครับนี่แหละครับคู่นี้แหละครับมันที่สุดครับตอนช่วงใกล้ๆจะจบการแข่งขันครับ โปรดจับตาดูให้ให้ดีนะฮะสตาร์เลตคู่นั้นครับ ครับนี่ถาวรสิริสัมพันธ์โฆษกของเราในวันนั้นครับ
เบอร์เก้ามีปัญหาแล้วครับนี่รอบยี่สิบสองนะครับเข้าพิษครับ
จะว่ายางจะมีปัญหา
เข้าพิษครับรอบที่ยี่สิบสอง
ครับยางแตกครับข้างขวาครับนะฮะ
ครับลองดูสิฮะเขาใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ
ข้างซ้ายครับยางแตกข้างข้างซ้ายครับ
นะฮะเข้าไปนี่ใช้เวลาไม่มาก
ล้อกลมๆนะครับอาจารย์ครับมีปัญหาได้เหมือนกันนำนำอยู่นะครับตอนนี้ตื่นเต้นพอสมควรครับ
ไม่เกินสี่คนนะฮะ
ครับ
สังเกตว่า กฎกติกาวางไว้ว่าไม่เกินสี่คนที่จะเข้าไปช่วยเหลือในการนำรถออกไปได้นะฮะนักแข่งจะลงออกมาลงจากรถได้นะฮะแต่ว่าจะถอดหมวกไม่ได้ จะกินน้ำกินท่าอะไรทั้งนั้น
ครับ มีขวัญชัยรัตโนบลครับเบอร์หมายเลขยี่สิบสองจากอาจิตการช่าง
เสร็จแล้วนะฮะไม่เกินยี่สิบวินาทีนะฮะออกมาแล้วครับ
ครับ
พร้อมทั้งการทิ้งฝุ่นให้กับพี่เลี้ยง
ครับ ครับครับ นี่คือพิษไทยๆของเราครับซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ครับ
ตำแหน่งยังไม่เปลี่ยนนะครับเบอร์เก้ายังเป็นผู้นำอยู่ครับเหลืออีกสามรอบจะ
อ๋อยังนะครับ เออ
สิ้นสุดการแข่งขันแล้ว
หมายถึงว่าเขาแซงคนอื่นอุตลุดมาน็อก
นำไปหลายรอบแล้วครับ
อ๋ออย่างนั้นนะครับ
ฝากไว้เยอะ
ครับ
ฝากระยะทางไว้ข้างหลังเยอะมันก็เลยมีเวลาเหลือมาซ่อมเสริมอะไรกันได้บ้าง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการ control นะฮะการการควบคุมการแข่งของ team manager ทางเมืองนอกนี่เขาให้ความสำคัญของ team manager มากเหลือเกินนะฮะจะกำหนดเลยครับว่าไอ้คันนี้เราจะนำห่างเท่าไหร่เราจะทิ้งห่างยังไงนะเผื่อกันเลยไว้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ครับไม่ประมาทเอาไว้ใช่ไหมครับ
เอ่อครับแต่ว่าถ้าแซงกันระหึ่มกันไปตลอดเวลานะครับมันก็พังนะฮะรถน่ะ ไม่ใช่ทิ้งคู่ต่อสู้ไม่ดูหูลืมตาห้ารอบสิบรอบนะไอ้อย่างนั้นมันก็มากเกินไป นะฮะจะทิ้งน้อยไปเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาก็แก้ไม่ทัน ฉะนั้นไอ้ตรงนี้ team manager ถึงได้บรรจุไว้ถึงความสำคัญจริงๆครับ อ่าอย่างคุณเกรียงไกรเนี่ยผมก็ถือว่าแกคงจะ มี team manager ที่ดีพอสมควรครับ คุณพิทักษ์พอจะทราบไหมฮะ
ก็
team manager แก
ก็
ได้มี experience ยังไงบ้าง
ก็พ่อมดสวนหลวงของเราล่ะครับคือคุณอาจารย์ก้องหรือเรียกกันที่เขาเรียกกันวงการรถยนต์เรียกว่ากองจูนนิ่งนะตอนนี้เขาขอฉายาเป็นพ่อมดสวนหลวงนะฮะครับดูสตาร์เลตคู่นี้นะฮะระหว่างสมชัยเอ่อเจริญกิจนภากับคุณประเสริฐพิปุญญา ครับ มาแล้วครับเข้าที่หนึ่งมาแล้วครับ เกรียงไกรลิ้มนันทลักษ์ครับ
ไม่
ครับเดี๋ยวดูอันดับสองอันดับสามนะครับถ่ายรูปเข้าเลยนะครับถ่ายรูปเข้าวินเลยนะครับมาคู่กันเลย ตอนนี้ยังนะฮะมันอยู่ในระหว่างรอบนะครับ
ครับลำดับที่สองคือเบอร์ห้าสิบเก้านะครับประเสริฐอภิปุญญา
ครับดูนะครับดูครับดูตรงนี้ครับนั่นแหละครับ
ที่สามคือเบอร์สิบนะครับสมชัยเจริญกิจนภาที่สี่ทัชชาชัยปราณีรถเบอร์ยี่สิบเอ็ดและที่ห้าคุณมนัสหอมสุวรรณครับเบอร์ยี่สิบหก ตามกติกาการแข่งขันนะครับมีการตรวจสภาพกันหลังจากสิ้น
น่าน็อตล้อใช้สองตัวนะครับในรุ่นใหม่
ครับ
เหลือแค่สามรอบครับตอนนั้นพี่เลี้ยงก็เลยประมาทได้หน่อย
นะ
ครับตอนเปลี่ยนยางออกไปเลยครับแล้วใส่ได้สองตัวก็ออกไปวิ่งเลยครับ
ซึ่งความเป็นจริงมันต้องมีสี่
อันตรายนะครับอย่างนี้ครับ
เอ่ออันนี้ก็ความจริงแล้วนะฮะมันอาจจะ หลงเหลือสายตาไปนิดนะฮะกรรมการความจริงแล้วเนี่ยจะมีสิทธิ์ยับยั้งได้ แต่ว่าเผอิญ อยู่ในขั้นฉุกละหุกหรือว่าเขาใส่ไปครบแล้วหลุดหายไปก็ไม่แน่
ครับตำแหน่งที่ห้า คุณมนัสหอมสุวรรณครับออตตินนะครับจากทีมมนัสจูนนิ่ง อันดับที่สี่คือคุณทัชชัยปราณีขับรถโตโยต้าจากทีม Speed เอ พี National ครับ
พันตำรวจเอกถวิลสิริจันยาครับ
ลำดับที่สาม คือคุณสมชัยเจริญกิจนภาขับรถโตโยต้าจากทีมอ้นสวิต อันดับที่สอง ในรุ่น Racing หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี คือคุณประเสริฐอภิปุญญาขับรถโตโยต้าเหมือนกันจากทีม Pack Speed เอ พี National และ อันดับที่หนึ่งในรุ่นนี้ คือคุณเกรียงไกรลิ้มนันทรัตน์ครับรถเบอร์เก้านั่นเองนะครับโตโยต้าจากทีมทอมอ้นเซอร์วิส ครับ ผู้ที่ให้เกียรติมอบรางวัลในรุ่นนี้คือพันเอก
พัน พันตำรวจเอกทวินศิริจัญญานะฮะเป็นประธานสนามแข่งเอ่อ Thailand Grand Prix Circuit ที่เราสร้างกันขึ้นที่พัทยาครับ
ครับมีของแถมเล็กน้อยนะครับ
ของแถมอันนี้เป็นจาก สุธีนะครับสุธี ซึ่งให้เบาะเบอะอะไรมาผ้าคลุมอย่างดีแชมเปญก็ต้องเปิดกันเล็กน้อยนะฮะ
ครับหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการแข่งขันมาครับ
มาอย่าไปโดนคุณผู้หญิงเขานะครับผมแก แกจะเปียก
เอ่อ จากอภินันทนาการจากบริษัทเชลแห่งประเทศไทยนะครับ
ให้ไปยืนนะครับให้ไปยืนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ให้ไปยืมนะครับให้ไปยืน
ครับ
ครับหลังจากเหน็ดเหนื่อยก็มีการร่วมฉลองกัน
มันก็เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะครับคุณดุสิตฮะเอ่อคือเอ่อ ฝรั่งถือมากครับใครเปิดแชมเปญเนี่ยใช้แชมเปญนี่ถือว่าเขาประสบความสำเร็จครับ
ครับชนะด้วยช่วยกันเชียร์ครับ
ครับมันจะต้องเป็นของคู่กันไปตลอดนะฮะระหว่างผู้ชนะกับแชมเปญครับ
ที่ไหนมีชัยชนะในด้านเครื่องยนต์นะครับในด้านรถยนต์ในด้านเครื่องยนต์จะมีเชลอยู่ข้างหลังเห็นไหมฮะ
ครับ
เชลได้ให้การสนับสนุนเรามาตลอด
อืม อาจารย์อยากลงแข่งด้วยไหมครับอย่างนี้ครับ
ผมไอ้แข่งผมมันคงไม่ชอบเท่าไหร่เพราะมันเหนื่อยแต่ว่าไอ้ยืนอย่างนี้มันไม่เหนื่อยนะครับ
ครับผมว่าเอ่อลงมาแล้วคงเหนื่อยนะครับ
ขอแนะนำอู่ซ่อมรถ ซึ่งมีวิศวกรควบคุมการซ่อม
ผมเปิดอู่มาได้ประมาณสามปีแล้วครับเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยผมก็ทำปั๊มน้ำมันนะฮะ พอ ผมมีความคิดอยู่ว่าเมื่อรถมาเติมน้ำมันแล้วเนี่ยส่วนมากจะถามหาอู่ซ่อมนะฮะแล้วก็ด้วยใจรักของผมผมเลยเปิดอู่ขึ้นมาครับเรารับซ่อมรถทั่วไปนะครับจะเป็นรถญี่ปุ่นนะฮะหรือรถยุโรปนะแบบ บี เอ็ม แบบเปอร์โยหรือเบนซ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผมมีความชำนาญทางด้าน ระบบหัวฉีดครับหรือว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นนะฮะซึ่งวาง modify นะฮะโดยการดัดแปลงใส่สี่ท่อเข้าไปนะฮะแบบนี้ที่ของเราก็ทำให้ได้นะครับ ครับตลอดจนเราก็ ซ่อมเกี่ยวกับทางด้านเครื่องล่างครับเราพอเรามีห้อยสองเสาอยู่การซ่อมเครื่องล่างจะเป็นด้วยความระเบียบเรียบร้อยมากครับ